ขอต้อนรับเข้าสู่บุญรอดพาเฮงค่ะ
อะไรแม่บุญรอด
บุญรอดพาเฮงช่องลูกไอรถ เปิดใหม่แล้ว
โคตรซองไม่ป่ะแม่
จ้า
เอาแล้วใครที่พารวยอ่ะ
แล้วเราได้บ่เราเปิดช่องใหม่
พาเฮง อะไรนะ
หรือว่าเราจะเปิด
ช่องใหม่
ให้เรียกผู้ใดให้ผู้ใดเบาให้ฟังก็ได้
อ่าเดี๋ยวถามแม่ผู้ใหญ่
จ้าแม่
สัมภาษณ์แม่ผู้ใหญ่กับลูกชายคนโตค่อย
นี่เราลูกชายคนโต
เออบุญรอดน่ะ เป็นหลาน เป็นหลานยาย อ่าเขาเดินไม่ค่อยได้
อืม
มันเป็น
กี่ขวบแล้ว
ปีเจ็ดเดือน
อ๋อ
โอ้ยยังยังไม่ให้เดินก็ได้วะเห็นไหม
โอ้ยมันก็คานก็ยัง
ไปล้ม
ไม่คานคานมันก็เป็นแบบไหนไม่รู้
เขาผิดปกติเหรอ
อ๋อ
บอเขาเกิดหกเดือน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแบบว่ายังไม่ได้สมบูรณ์ก็ออกเนาะแม่ออก
แต่บัดที่นี่น่ะ
ออกก่อนเนาะ
ตู้อบ
แต่บัดที่นี่นะยายนะมาเปิดช่องใหม่ให้เพิ่นบุญรอดพาเฮงแล้วแม่ผู้ใหญ่เห็นด้วยไหม
อ๋อ เห็นด้วยค่ะบุญรอดพาเฮงเนาะ
อืม
และสมมติว่าทำไปแล้วก็ให้แม่เขาทำบ่แม่ต่อไป
เออยายก็เอามาลงคลิปให้ แล้วก็ให้แม่เขาลงคลิปให้ให้มันจนจุบ ให้มันจนแบบว่า อ่า ครบชั่วโมง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเออ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ละคะ
ห้าคน
เดี๋ยวแม่จะติดจะให้เลย
อ่ะติดหน่อย
ครับ
บุญรอดพาเฮง
บุญ
อย่ามาเดียวเด้อ
น้องมนต์พิมพ์ให้หน่อยค่ะหนูทำไม่เป็น
บุญรอดไม้พาเฮง
บุญรอดพาเฮง
ติดตาม
เพราะว่า
บุญรอดพาเฮงไปเห็นใครก็ติดให้เลย
เออติดให้เลยหลานยายนี่แหละ
แม่เนี่ยหนูจะติดให้จังห้า
หลานเฮานี่แหละบ่สงสารบ่ไปถ่ายเอาเล่าแน่ แต่ว่าไม่ เอ้าแม่พีไม่ได้เงินเขาให้มุ่งบ่
เจ้าจะได้จะได้แยงบอก
ไม่ไม่ไม่ได้ตังค์
ฮะ
ก็ไปซื้อเลี้ยงแล้วไงเนี่ยไม่ได้ตังค์
ได้แล้วค่ะแม่นอง
บ่
จ้า
ได้แล้ว
แม่ผู้ใหญ่ได้เท่าไหร่ตังค์อะ
ได้หนึ่งพันค่ะเป็นบุญจริงๆวันนี้
โอ้โห วาสนาเจ้าหลายกว่าค่อยเนาะ
ขึ้นบ่บ่มี
เอาบุญรอดพาเฮง
วันนี้นะแม่ผู้ใหญ่นะไปซื้อพวงมาลัยนะคะแม่ก็เลยได้บุญแน่มันนี่
ทำไมมันไม่ขึ้น
นั่นไหมลุงมันมันเกี่ยวไหมนั่นคลิปมันจะไม่เยอะ
เออ
น่าจะมันยังไม่ขึ้นนะแม่คลิปมันยังไม่เยอะ
ชื่อ ชื่อเก่าว่าอะไรชื่อเก่า
ชื่อเก่าบุญรอดพา
ไม่ใช่ใครห้อง
พารวย
บุญรอดพารวย
เราต้องไปหาชื่อ
เออหาชื่อเก่าก่อน
ให้ให้ให้
เออกดเข้าไปชื่อเก่าแล้วมันจะเด้งมาใส่นี่
เครื่องไม่ทำงาน
คนติดตามห้าคนแล้วมันก็อันนี้อยู่ได้ไหมพี่ค่อยแหงหึงเด้ออืม
โบตันบอกว่าติดโฆษณา
ทำคลิปก่อนแม่ผู้ใหญ่
ค่ะค่ะค่ะ
บุญรอดอะไรนะยาย
บุญรอดพาเฮงบัดนี้
บุญรอดพาเฮงนะคะ
อืมแต่เจ้าต้องเข้าไปติดตามบุญรอดพารวยก่อนรอบแรก
ต้องเข้าเอาบุญรอดพารวยก่อนเนาะมันถึงจะเด้งขึ้นนะคะ
เจ็ดคนแล้ว
ช่องลูกสาวแก
นี่บอก
อืม เด็กน้อยๆนะ
นี่บอกใส่รูปนี้บอก
ก็นั่นละ
คุณ ดับเบิลยู เอช โฟ
เอาอันนี้ อันนี้อะไร
พารวย
มันมีบุญรอดพารวยคนหนึ่งนะเขาคนติดตามเยอะแล้ว อันนี้นะบุญรอดเด็กน้อยได้
อยู่ไสบุญรอด
มันยังบ่ทันขึ้นเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ก่อน
พูดคุยกันนะครับ
กดหามันสิอยู่ตามหมู่
มีรูปเล็กน้อยนะบ่แม่นรูปผู้ใหญ่ได้
เว้นวักไหมแม่
บุญรอดพาเฮง
ผลักดันช่อง
เดี๋ยวโคโค่
มันยังไม่ขึ้นเนาะ
บ้านกกอกนี้ไปนานนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ
สามนาทีค่ะ เดี๋ยวไปเอาปู่ปฏิจิตก่อนเนาะ นี่ค่ะ ปู่ปริจิตนะคะนี่ค่ะ ลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามบุญรอดพาเฮงด้วยนะคะ หลานยายลองค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ